กินเต็ม จัดไป จัดไป ช่างยอด สุดยอดหลายเมนดี้อ๋อมื้อนี้เซฟดีหลาย มื้อนี้เซฟดีหลาย สุดยอด มื้อนี้หลิ้นดีเบิดทุกคนเลยเนาะ สุดยอดหลายเชลซี เหมาะแก่การเข้าชิง แล้วเจอกันแมนซิตี้ ทีมแท้เขาบ่โม้ หลิ้นแท้หลิ้นเก่งบ่โม้ ฟันธงตามความเป็นจริง ทั้งใจทั้งใจ ทั้งใจทั้งใจ สแตมฟอร์ดบริดจ์เฮาสุดยอดอีหลี แล้วเจอกันอิสตันบูล บ๊ายบาย แล้วเจอกันอีกคลิปต่อไป